รหัส 2.2.03 ข้อ 106 มีคะแนน 3 คะแนน Wie schnell darf ein LKW mit einer zulässigen Gesamtmasse von 3,0 Tonnen und einem Anhänger auf Autobahnen höchstens fahren? Wie schnell darf ein LKW mit einer zulässigen Gesamtmasse von 3,0 Tonnen und einem Anhänger auf Autobahnen höchstens fahren? สำหรับข้อนี้ก็จะถามเกี่ยวกับความเร็วนะคะ อนุญาตให้ใช้เท่าไหร่เนาะ Wie schnell darf ein LKW นะคะ ความเร็วเท่าไหร่ที่ได้รับอนุญาตนะคะ darf คือได้รับอนุญาตสำหรับรถ LKW mit einer zulässigen Gesamtmasse ที่น้ำหนักทั้งหมดของรถเนี่ย von 3,0 Tonnen คือ 3 ตันนะคะ แปลว่า LKW ตัวเนี้ยคือรถ transport คันเล็ก ถูกไหม 3 ตันแค่นั้นเอง Und einem Anhänger แต่ว่ารถคันนี้มี Anhänger มาด้วย มีรถพ่วงมาด้วยนะคะ เขาก็เลยถามว่านะคะ Auf Autobahnen höchstens fahren เวลาขับบนทางด่วนเนี้ยความเร็วสูงสุดจะได้รับอนุญาตเท่าไหร่นะคะ รถ LKW น้ำหนักรวมไม่เกิน 3 ตัน และมีรถพ่วงมาด้วย ความเร็วเท่าไหร่ที่เขาอนุญาตให้ขับสูงสุดบนทางด่วนนะคะคำตอบที่ถูกต้องให้คิด 3 วินาทีนะคะ ติ๊กตอก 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 โอเค ทุกคนก็ได้คำตอบในใจแล้วนะ เรามาดูว่าถูกต้องไหม เฉลยในข้อนี้คือ กรณีที่เป็นรถนะคะ แล้วรถ LKW คันเล็กเนี่ย โอเค อาจจะไม่เกิน 3 ตันนะ ยังเป็นคันเล็กอยู่ แต่ถ้ามี Anhänger มาด้วยนะคะ จะได้รับอนุญาตให้ขับเร็วบนทางด่วนไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เหมือนถนนนอกหมู่บ้านนั่นเอง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ ห้ามขับเกินนี้นะคะ แต่ก็จะมี Anhänger บางประเภทที่ข้างหลังจะเขียน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นคือไม่เกี่ยวนะ เอาเฉพาะที่เขาไม่ได้ระบุนะคะว่ามีป้ายความเร็วเท่าไหร่เนาะ ความเร็วที่อนุญาตก็คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลามีรถพ่วงมาด้วยนะคะ บนทางด่วนคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง